ทำไมมันมืดวะเนี่ย
ก็มันไม่สว่างมันก็มืดเลยเนาะ
เอานี่เราขุดงานเหรอ
หุ้ย อ้วน เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห มีหลายตัว
เอืออะไร
นั่นแหละ จับโดนขี้ก็ขี้เหม็นเลย
นี่ไง
โอ้ย เอาแต่มานั่งหนูได้ไหมน่ะ
ไหนล่ะ อ้วน
โอ๊ย
นี่
มันคน
เก็บขึ้นมา
พี่ตาเติมแรงของมันไว้ทำอะไร
นี่อีก นี่
ตัวเล็กจิ๋ว เอา ปิดกูให้มันต่อยขึ้นได้ไงอ่ะ
เขาเรียกว่าไตไม่ใช่ตอยอู้
มันไตเหรอ พี่ตาดูพี่ตาดูมันไต
อันนี้มีแล้ว
ก็เที่ยวคนนึงไปเล่นตรงนั้นเล่นตรงนั้นทำไมเนี่ย
ไป